อ้าวทำไปเรื่อยๆถ่ายดูให้ อันนี้เครื่องปาดปูนส่งลูกค้านะครับ2 เมตรครึ่งกับ3 เมตรครึ่งเดี๋ยวดูนี่ก่อน เนี่ยนี่แพ็คลงลังแล้ว2 ชุดนะครับลูกค้าสั่งมา อันนี้ใบ3 เมตรครึ่งกับ2 เมตรครึ่ง สองเครื่อง ชุด เดี๋ยวเจนจะมาส่งรอเขามารับ เหลือเยอะเหลือกี่ตัวเหรอ หลายตัว ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ